ครับตอนนี้ก็อยู่ที่วัดท่าเสริมตำบลท่าซอมอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ อยู่กับท่านเจ้าอาวาสวัดท่าเสริม พระครูเมธีนวคุณหรือว่าท่านสามารถนะครับ ก็จำพรรษาที่วัดนี้หลายปียังครับ พอจะจำได้ไหม
บวชเป็นสามเณรที่นี่
อ๋อครับ
ตั้งแต่พ.ศ. 2508
2508
บวชสามเณรนะ
ที่วัดท่าเสริมนี่นะ
แล้วก็ไปอยู่กรุงเทพเสีย22 พรรษา
โอ้22 พรรษา
อยู่วัดเขมาภิรตาราม
วัดเขมาธีรธาราม
นนทบุรีนะ
นนทบุรี
แล้วก็ปี31นะ
ครับ
531กลับมาอยู่ที่นี่
ที่วัดท่าเสริม
แล้วก็ตั้งแต่31มาถึงเนี่ย ก็33 ปีแล้วมั้งนะ
อ๋อครับ
รวมในโน้นด้วยก็พรรษาทั้งหมดทั้งสามเณรด้วยก็58 พรรษาแล้วมั้ง
โอ้รวมตั้งแต่ตอนบวชเป็นสามเณรเนาะ
สามเณร2 พรรษา
อ๋อ
เป็นพระนี่ก็ เป็นพระนี่55 พรรษาแล้ว
อ๋อครับ ก็วัดท่าเสริมนี่มีอายุประมาณกี่ร้อยปีครับพอจะจำได้ไหมครับคร่าว
ก็ <coughs> นี่นะ
ๆครับตามประวัติเลย
คือ ก็ประมาณ 2,300 พ.ศ. นะคือปลายสมัยกรุงศรีอยุธยา
2,300 อ๋อ
จากกรุงศรีอยุธยาตอนปลายอะนะ
น่าจะ300 ปีได้นะเกือบ 300
ก็เกือบแล้ว
อ๋อก็คือชื่อวัดท่าเสริมตั้งแต่แรกเลย
ไม่ใช่เมื่อก่อนคือเดียวนั้นชื่อวัดท่าทอง
วัดท่าทองท่า
ท่าทอง
วัดท่าทอง
เขาโบราณเขาเล่าว่า
อ๋อ
ริมรายเนี่ยชายท่าเนี่ยนะ
อืมครับ
เพราะอยู่ริมแม่น้ำ ปากพนังหัวไทรเนี่ยลุ่มน้ำปากพนัง
อ๋อ
แต่ชายท่าเนี่ยเขาบอกเคยเห็นทองมันขึ้นมา แล้วก็คนจะเอามันก็กลิ้งลงไป
อืม ก็เลยชื่อว่า
เขาเรียกว่าวัดเนี่ยบ้านท่าทอง
บ้านท่าทอง
แล้วก็ ที่ตรงนี้ก็บอกว่าเป็นที่รกร้างแล้วก็เจ้าที่ เขาหวงทองอะนะเขาเจ้าที่แรงเขาปลูกบ้านอยู่ไม่ได้
อืม อ๋อครับ
ก็เลยที่มันว่างเปล่าอยู่แล้วก็มี ทิศบัวศรีนักบวชแต่ทีนี้ท่านสึกออกไป เขาเรียกว่าทิศบัวศรี
อืม
ท่านก็ปรารภที่จะเห็นว่าที่ตรงนี้ตั้งบ้านเรือนไม่ได้
ครับ
ก็เลยคิดชักชวนชาวบ้านสร้างวัดขึ้นมา
อ๋อ
ก็เดิมทีก็ชื่อวัดท่าทอง
ท่าทอง
แล้วต่อมานั่นเขาบอกว่า มันถ้าประวัติตำนานยืดเยื้อไปนะ
ครับอ๋ออ๋อเท่าที่ทราบก็ได้ครับอ่า
ก็ ทีนี้ก็ เปลี่ยนมาเป็นท่าซอมเพราะกลัวว่าเขาจะมาเอาทองใช่
อ๋อท่าซอม
แล้วเป็นท่าซอมซอมนี่หมายถึงว่าเอากิ่งไม้หรืออะไรมาซอมกันไว้ปักซอมกันไว้อะนะ
อ๋อ อ๋อครับ
ทีนี้จน ลุมาถึงสมัย หลวงปู่ พระ รัตนะ พระ ธรรม รัตนทัชมุนีนะ
อ๋อครับ
หรือหลวงปู่แบนวัดพระธาตุ
หลวงปู่แบน
แต่ท่านก็เปลี่ยนชื่อวัดใช่
อ๋อครับ
เปลี่ยนชื่อเห็นว่าวัดท่าซอมเนี่ยเป็นชื่อโบราณ
ครับ
ก็คิดที่จะเปลี่ยนชื่อวัด
ครับ
รัตนทัชมุนีนะหลวงปู่แบนน่ะ
ก็คือเปลี่ยนเป็นชื่อวัดเป็นวัดท่าเสริม
คือยุคนั้นที่เปลี่ยนพร้อมกันนั่นมีวัดท่ามอน
ครับวัดท่ามอน
เปลี่ยนเป็นศรีทวีในเมืองอะนะ
อ๋อครับ
แล้ววัดโคกคอยที่ปากนครน่ะ
อ๋อครับ
เปลี่ยนเป็นชื่อท่านคร
ท่านคร
และท่าซอมเนี่ยเปลี่ยนเป็นท่าเสริม
อ๋อท่าเสริม
เมื่อพุทธศักราช 2493 94
2493 94ราวๆนั้นนะ
2494อะไรเนี่ย
อ๋อครับ
ประมาณนั้นนะ แล้วก็ตั้งแต่นั้นมาก็ชื่อว่าท่าเสริม แต่ชื่อวัดเดิมก็เขาก็ตั้งเป็นหมู่บ้านเป็นตำบลก็เรียกว่าตำบลท่าซอม
อ๋อ อ๋อแต่นี้ก็เรียกบ้านท่าซอมเนาะ
บ้านท่าเสริม
อืม
ทีนี้พอตั้งชื่อวัดท่าเสริมก็ละแวกนี้ก็ชื่อว่าบ้านท่าเสริม
อ๋อครับ
แต่ว่าขึ้นกับตำบลเดิมมันตำบลท่าซอม
ก็
ตำบลชื่อเดิมของวัดอ่ะ
ครับ ก็หลังจากนั้นนี่ก็มีโรงเรียนวัดท่าเสริมด้วยใช่ไหมครับ
ตำบลท่า โรงเรียนวัดท่าเสริมหรือโรงเรียนวัดท่าทองนี่มีมา ตั้งแต่โน้นนะ
ครับ
ตั้งแต่ หลวงปู่ หลวงพ่อท่านม่วงหรือหลวงปู่ พระ รัตนทัชมุนีม่วง
อ๋อครับ
วัดท่าโพนะ
อืมครับ
แก เป็นผู้อำนวยการ การศึกษาภาคใต้เนี่ยแหละนะมณฑลภาคใต้เนี่ย
อ๋อคุ้นๆอยู่ท่านม่วงใช่
ยุคโน้นในยุคหนังสือไทยเกิดขึ้นครั้งแรกเนี่ย
อ๋อครับ
คือยุครัชกาลที่5แล้วก็ตั้ง โรงเรียนวัดแห่งแรกก็ วัดมหานภารามที่กรุงเทพนะ
อืม ครับ
แล้วก็ที่หัวเมืองก็ให้ หลวงปู่ หลวงปู่ม่วงหรือ พระรัตนทัชมุนีม่วงรัตนทัชโช
อ๋อครับ
เป็นผู้นำการศึกษาภาษาไทยมา ก็โรงเรียนชื่อโรงเรียนแรกนะชื่อ
อ๋อ
ตอนแรกก็ชื่อว่าโรงเรียนหนังสือไทย
อ๋อครับ
เมื่อก่อนนั้นเขาเรียนหนังสือวัดแล้วก็เรียนเป็นภาษา นอโมนภาษาโน้นนะภาษาขอมภาษาอะไรก่อน
อืม ครับ
แล้วนี่ก็เลยในลุ่มน้ำเนี่ยเป็นโรงเรียนแรกนะเนี่ยโรงเรียนวัดท่าซอมเนี่ย
อ๋อ ปัจจุบันนี้ชื่อว่าโรงเรียนวัดท่าเสริม
ท่าเสริมแล้วชื่อตามวัดอ่ะนะ
อ๋อครับ ก็ปัจจุบันนี้วัดท่าเสริมมีพระจำพรรษารวมสามเณรด้วยกี่รูปครับ
หกรูป
หกรูป
พรรษานี้เนี่ยนะ
สามเณรหนึ่งรูปใช่ไหมครับ
น่าจะพอเพราะปีก่อนๆนั้นก็มี7
อืม
รูป8 รูป10 รูป12
อ๋อ
รูปก็ถึงนะ
เพราะแต่ว่า
แต่ช่วงปีนี้นั่น ช่วงนักบวชจะบวชนั่น โควิดเนี่ยนะ
สถานการณ์โควิดด้วย
สถานการณ์โควิดเนี่ย แล้วก็เลยผู้ที่ เจตนาจะบวชก็เลยก็บอกว่าบวชจัดเดี๋ยวนี้คนสมัยนี้เขาก็บวช
อาจจะไม่สะดวกด้วย
คือเขาต้องจัดงานจัดอะไรนะทีนี้ถ้าเขาห้ามจัดงานนั่นเลยเขาก็เลยไม่บวชกัน
ใช่ เขาห้ามรวมตัวกัน
ก็เลยก็เนี่ยอยู่จำพรรษา5 รูป
อ๋อก็วัดท่าเสริมนี่ก็เป็นวัดที่ร่มรื่นนะครับมี
ก็
นี่ครับบรรยาก
เน้นธรรมชาตินะคือนั่นนะท่าน
เน้นธรรมชาติ
เน้นต้นไม้อ่ะเป็นหลัก
อ๋อครับ
ก็ทีนี้พื้นที่พอว่างๆก็ระหว่างต้นไม้ก็ท่านก็เลยเทพื้นที่ทำถนนหนทางทำ ลานน่ะนะ ไปถ่ายรูปอดีตเจ้าวาดด้วยนะ
อ๋ออดีตเจ้าอาวาส
แล้วก็อีกองค์นึงก็ อดีตเหมือนกันอดีตก่อนนั่นแหละสมัยสร้างโรงเรียน เป็นสถาปนา นำการศึกษาของ ทางวัดท่าโพมา
อืม อันนี้คืออดีตท่านเจ้าอาวาส ชื่อหลวงพ่ออะไรครับ
หลวงพ่อจาบหรือพระครูศรีลาจารย์โกวิท
หลวงพ่อจาบ
อดีตเจ้าคณะอำเภอหัวไทรเชียรใหญ่เฉลิมพระเกียรติ
อ๋อครับอ๋อนี่ครับมีรูปของท่านด้วยนะ
เนี่ยในนี้ก็อดีตเจ้าอาวาสนะ ถ่ายไปด้วยก็ได้แต่ว่าบางองค์นั้นไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสที่นี่แหละแต่เนี่ยอย่าง เนี่ย
อ๋อครับ
พระรัตนทัชมุนีม่วงเนี่ยเป็นผู้ให้
อ๋อ
กำเนิดแล้วก็ตั้งโรงเรียนนะเนี่ยหลวงพ่อผู้อัตถธรรมรุตบัวทอง
อ๋อครับ
นั้น
นี่ครับ
ผู้สร้างวัดสร้างโบสถ์
ก็ตามชื่อนี้เลยนะ
นี่ถ้าเอาตามชื่อเนี่ยในนี้มีชื่ออยู่หมดพศไหน
อ๋อครับเดี๋ยวจะให้ดูรายชื่อ
ใครครองวัดไหนนะ ไม่ใช่เกิดพศไหน
อันนี้ ครับถ่ายดู
ดีจะทำประวัตินะให้มัน
นี่ครับ เป็นรูปปั้นเนาะตรงนี้อดีตเจ้าอาวาส
ทีนี้ไอ้พศนี้เนี่ยนะคือก่อนนี่เนี่ย เขาจำไม่ได้คือว่าคนเก่าๆจำไม่ได้นะเขาไม่ได้บันทึกไว้อันนี้เอาแค่ที่บันทึกได้เนี่ยเมื่อพศ2415นะ
อ๋อ อ๋อ ใช่ใช่เอาเท่าที่จำได้อ่า
เนี่ยตั้งแต่เนี่ย415
ครับ
ทีนี้ก่อนนั้นนั่นเขาว่ามีมาก่อนแล้วแหละคนเก่าคนแก่แต่ว่าเขาจำไม่ได้
อ๋อครับ เดี๋ยวไปตรงไหนต่อ
เอาแต่ เนี่ยดีชาวาดเก็บไว้แล้วนะ
ครับ นี่ท่านเจ้าอาวาสในปีนี้อายุกี่ปีแล้วครับ
75แล้ว
โอ้75แต่ยังดูแข็งแรงอยู่
พรรษา 55นะ ก่อนตัวละภูมาอยู่นี่33แล้วก็อยู่
ครับ
เมืองนนท์เสมาอยู่22
นี่จะเห็นได้ว่าวัดท่าเสริมนี่ธรรมชาติจริงๆต้นไม้เยอะร่มรื่น
แล้วก็ มีสัตว์มี
อ๋อมีศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์ด้วยนะ
นั่น
อ๋อแต่ช่วงนี้ก็หยุดช่วงโควิด
เนี่ยอีกรูปหนึ่งที่ว่าท่านให้กำเนิดหนังสือไทย
ท่านม่วงหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ท่านลูกศิษย์ท่านม่วงแหละคือพระ
อ๋อลูกศิษย์ท่านม่วง
หลวงปู่บัวทองหรือพระครูอัฏฐธรรมรส
อ๋อครับ
อัฏฐธรรมรสบัวทอง
นี่โอ้ตรงนี้ร่มรื่นมากครับ สงบน่านั่งสมาธิ อ๋อนี่ครับ
เป็นไม้กวดน้ำเขามาตั้ง
อ๋อ ไม่เป็น
คาถาบูชาไว้แล้วก็ช่วยกันเก็บ
อ๋อนี่คนนี้ก็ให้กำเนิดหนังสือไทยด้วย
ต้นไม้ออกในนั้นด้วย ออกนั่นไปเลยเนาะอยู่ได้ร่มไพรเลย
อืมครับ
<laughs> ดูเป็นฉากเลย
โอ้
ดูเลยเนี่ย
สวยอีกแบบนึง
เป็นธรรมการปลูกสร้างนะ
ครับ
อาคารเป็นตึกแล้วส่วนมาก
ตรงนี้ต้นโพหรือเปล่าครับ
โอ้วะ
อ๋ออายุหลายสิบปีแล้วดูแล้ว
ปี520นะปลูก
อ๋อ
ก็44ปีแล้วนะ
อืมครับ นี่ครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า
ขอพระพุทธนิรภัย
ครับอ๋อ
สร้าง ประยุกต์แบบจากโบสถ์วัดราชาธิวาส
อ๋อครับ
เพราะโบสถ์นี้เป็นโบสถ์ไม่มีช่อฟ้า มีแต่ซุ้มพระเนี่ย
อ๋อ บันไดทางขึ้นก็มีพญานาคสวยงามครับ นี่เดี๋ยวลองพาชมด้านในดูครับท่านเจ้าอาวาส
ได้เลย
นี่ครับสวยงาม
เขามาในเมืองในอะไรมาเห็นก็วัดบ้านนอกมีอย่างนี้ด้วยเหรอ นี่ มีภาพจิตรกรรมฝาผนัง
เดี๋ยวเปิดไฟ
เดี๋ยวให้ดู
โอ้สวยอยู่
ไอ้นี่มีพระพุทธนิรภัยไอ้นี่ก็ เวลาเข้าไหว้พระ เช้าก็8 โมง
โอ้สวยครับ
ทำวัดเย็นก็6 โมง 6 โมงเย็น
จิตรกรรมฝาผนังสวยมากเลยครับ
นะ
นี่ครับ
เนี่ยพระพุทธนิรภัย
อ๋อตรงนี้
เรื่องความได้มาก็จะอ่านประวัติเอา
อ๋อ
คือ ได้มาเป็นร้อยร้อยปีแล้วแหละ
ร้อยร้อยปีแล้วนะ
แต่เมื่อก่อนนั้นก็เที่ยวเก็บไว้ตรงนู้นบ้างนี้บ้าง
อ๋อครับ
ก็เลยพอสร้างอุโบสถนี้ก็พอสร้างหอก็มาไว้ที่นี่แหละ
อ๋อ จะเห็นว่ารูปจิตรกรรมนี่สวยงามทุกรูปเลยครับ
นั่นนะ
นี่ครับ
ก็ พระพุทธประวัติพระพุทธเจ้าทั้ง
นี่ครับ
32 ภาค 32 ปางนะ
นี่ครับสวยงาม
อันนี้เป็นภาพนั่นภาพ ชนะมารคาถาพาหุงนั่นแหละ
อ๋อ
หมดคาถาพาหุง 8 จบ
ชนะมาร พาหุง
อันนี้พาหุง นี่ก็มารา อันนี้ก็นารา แล้วก็ พวกจิตตภาพแล้วก็ นั่นนะ
อันนี้มีรูปปรินิพพานไหม
ก็ ท่านเป็นครู
อ๋อ
คือ เนี่ยประสูตินะนี่
อ๋อประสูตินั่นไหนอ่ะ
ตั้งแต่ประสูติอันนั้นตั้งแต่เป็นสันตุสีเทพพระบุตร
อ๋อ
แล้วก็ไปเชิญมา แล้วก็นั่นน่ะพระนางสิริมหามายานิมิตฝันว่าช้าง
ครับ
เผือกเอาดอกบัวมาแล้วก็ประสูติ เน
อ๋อี่
ยถ้าเขาพันแล้วก็ คือเนี่ย นะ เนี่ยประสูตินะ
อ๋อนี่เจอแล้ว
ก็คือ
อ๋อที่มีดอกบัวด้วย
ดอกบัวรองรับ
นี่ครับตอนประสูติ
ประสูติ
โอ้สวยงามมากพอจะจำได้ไหมช่างที่ไหนมาวาดครับ
อ๋อลูกศิษย์ธานิน
ลูกศิษย์
เดี๋ยวนี้มันไปวาดอยู่ทาง
อ๋อ
สุราษฎร์แล้วก็มีครอบครัวอยู่ที่ ศรีชน
อ๋อครับ
นานๆมาทีบ้างมาอยู่ที่นี่บวชที่นี่แหละ
นี่ครับ
แล้วตอนบวชก็เลยท่านสร้างหอเนี่ยแล้วก็ ให้เขาวาด ทีนี้ใครมาดูมาเห็นก็ มีนั่นก็เลยให้ไปทำ
อ๋อ
ไปวาดที่อื่น
นี่ถ้าญาติโยมคนไหนจะมาดูภาพสวยๆในหอนี้ก็เข้ามาดูได้
ได้
นี่ครับสวยงามทุกรูปเลยครับ
ทีนี้เนี่ยไปบรรจบไปโน้นปางตรัสรู้ปางตรัสรู้นั่นท่านมีซุ้มอยู่
อ๋อครับ
ก็ไอ้นั่นก็มีซุ้มอยู่เราเลยอยู่ในซุ้มนั่นแหละ
อ๋อ
แต่ เป็นพระรูปปั้นแต่ก็วาดประกอบนะ
ครับ
ตรัสรู้ แล้วก็เรื่องปางปรินิพพานก็
อ๋อ
เป็นพุทธสายาอยู่ในซุ้มเหมือนกันนะ เมื่อซุ้มนั้นนะ
อ๋อครับ
ปรินิพพาน
อันนี้ที่หอนี้นี่ใช้ประกอบพิธีกรรมอะไรด้วยไหมครับ
ก็
ทางศาสนา
เนี่ยไหว้พระทำวัดแต่ว่าสังฆกรรมยังทำไม่ได้เพราะไม่ได้ขอที่สมภาร
อ๋อครับ
แล้วก็เลยบูรณะอุโบสถเก่าก็เลยใช้อุโบสถเก่าไปเลยอันนี้ก็ให้เป็นหอพระพุทธนิรภัย
อ๋อครับ อ๋อครับ
ก็ช่วงบูรณะอุโบสถเก่าก็ อันนี้ก็ ไหว้พระทำวัดหรือ แสดงพระธรรมเทศนาวันธรรมสวนะอะไรก็ทำที่ประกอบพิธีที่นี่
อ๋อครับ
ในนี้ แต่พอรับกฐินอะไรก็หรือ
นี่
ปาฏิโมกข์หรือสังฆกรรมบวชนาคอะไรก็ต้องไปใช้อุโบสถเก่าเพราะอันนี้เขา
นี่โคมไฟก็สวยงามครับ
พุทธสีมาหรือ พัทธสีมาสมบูรณ์แล้วนะ
อืม
สมบูรณ์อยู่ก่อนแล้ว แต่ทีนี้ตอนสร้างเนี่ย
ครับ
ถ้าจะใช้ฝ้าเพดานเรียบๆนะ
ครับ
มันจะดูทรงมันต่ำไป
อืม
มัน ก็เลยท่านเลยให้สร้างเป็นโดมเป็นคล้ายกับเป็นประทุนสำเภานะ
อืม
แล้วก็เพื่อที่จะได้ตั้ง เนี่ย บุษบกขึ้นประดิษฐานพระพุทธนิรภัย
อ๋อใช่ เห็นว่าหลังคาเนี่ยมันจะสูงนะสวยงาม
แล้วก็นั่นก็เลย มันวาดเป็นคล้ายท้องฟ้าเนี่ยนะมีวิมานมี อะไรเนี่ยมีเทพธิดามีเทวดา
อืม
เป็นท้องฟ้า เป็นดาวเป็นเดือนอะไรก็มัน
นี่ครับ
ตาม
นี่ภาพนี้ก็สวยมากมีพญานาคมาด้วย อันนี้
อันนี้ปางนันโทปนันทะในคาถา ชนะมาร
อ๋อครับ
คาถา8 บทอันนี้บทที่ 7นันโทปนันทะ
อืม นี่ครับที่
ตาทอง
ภาพจิตรกรรมฝาผนังสวยทุกรูปเลยครับ ก็ เดี๋ยวโควิดซาญาติโยมก็แวะมาเที่ยวทำบุญกันได้ที่วัดท่าเสริม เป็นวัด ที่ธรรมชาติจริง
มา ชมนะ บริเวณวัดก็
ๆบรรยากาศคล้ายกับ วัดป่าเนาะ
รักษาธรรมชาติ
นี่ครับด้านนอกก็ธรรมชาติเยอะ
แต่ว่า ข้างในจิตรกรรมฝาผนังอะไรก็ทันสมัยอยู่นะ
ครับ
สวยที่เป็นธรรมชาติ
อ๋อมีสำหรับต่อไมค์เวลาเทศด้วยนะ
ก็
อ่า
ไหว้พระทำวัดอะไร
อืมครับ
อบรมบรรยาย ญาติโยมมา
ก็มาวัดนี้เมื่อกี้มาตอนเย็นก็เห็นสามเณรกวาดลานวัดอะไรเรียบร้อย ขยัน
ก็ทำนี้ อันนี้บริเวณนี้ก็เมื่อก่อนปู แผ่นกระเบื้องนั่นแล้วก็
อ๋อ
มันตอนปรับพื้นที่ไว้เดิมมันไม่เรียบมันนั่นแล้วก็มีหญ้าอะไรรกก็เลยรื้อออกแล้วจะเทอย่างนี้เหมือนกันนะ
อ๋อครับ
เทกสลเนี่ย คอนกรีตเห็นเลย พื้นกสล เนี่ย
อ๋อ
จะเท ก็เลยพื้นเลยรื้อไว้
อ๋อกำลังจะทำเป็นพื้นปูนนะ
เทแบบเนี้ย
อืมครับ
ไม่ปรับ
นี่ครับ
ไม่
จะเห็นว่าต้นไม้ร่มรื่น
มาทีหลังอาจจะดีจะเดินได้รอบ
อ๋อก็อยู่ในช่วงพัฒนาด้วยช่วงนี้
กำลังนั่นอยู่ โน่นละอุโบสถเก่าที่105 ปีแล้ว
อ๋อนึกกำลังบูรณะด้วยหรือเปล่าครับ
เนี่ยบูรณะ ตอนแรกนั่นมันผนังอะไรก็เป็นไม้คือเป็นไม้
อ๋อ
ก็เลยคิดว่ามันชำรุดมากแล้วก็เลยมาสร้างหอเนี่ยเพื่อที่จะเป็นอุโบสถแล้วก็รอ ขอวิสุงคามสีมาเนี่ยนิมิตชัยเขาสร้างเอาไว้ให้แล้ว
เตรียมทำเป็น อ๋ออันนี้ก็คือใช้เป็น
แต่ เสร็จแล้วพอบูรณะอันโน้นดีขึ้นก็เลยจะเอาอันโน้นแหละเป็นอุโบสถอันนี้ไว้เป็นหอพระพุทธนิรภัย
อ๋อ
ไม่ต้องขอวิสุงคามอีก
ก็คืออุโบสถนี้
ไม่ต้องขอนิมิตอีก
ใช้สำหรับ บวชพระอะไรด้วยใช่ไหมครับ
บวชพระแล้วก็ปาติโมกข์
อืม
ทำภาวนาอะไรสังฆกรรมอ่ะนะ
อ๋อก็คือจะใช้ตรงนี้นะตกลง
ตกลงแค่ในเนี้ย
อ๋อ
ตอนนี้ก็เวลาบวชหน้าก็ยังไปกวาดช้าอยู่ยังไม่เรียบร้อย
ครับ อ๋อมีไก่ด้วย
มันเป็นธรรมชาติโน่นนกยูงอยู่โน่นเข้าไปว่าในสวนป่า
อ๋อ นี่ครับร่มรื่น